ศสครับ โอ้ยถีบกระเด็นครับโอ้เปิดฉาก แม่บัวชมพูมาแรงจริงๆครับ
เปิดฉากจังเร้าใจจริงๆครับ ซาบานี่ก็ประเภทเครื่องร้อนช้าครับเพราะฉะนั้นบัวชมพูจะทำอะไรรีบทำเลยครับ ถ้าเครื่องติดแล้วโอ้โห ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่ามาเลยครับซาบาเชกุยอ้าว ไต่ขวายังไม่ถึงครับ ซาบาเดินเข้ามาครับแม่ก็แบบทื่อๆแบบนี้แหละครับสไตล์ของเธอเลยครับล็อกในได้ครับอ้าวบัวชมพูชิงตีก่อน
เปิดตัวมาดีกว่าครับบัวชมพูครับร้อนแรงกว่าครับ แต่ต้องร้อนฉ่าให้ตลอดครับ เดี๋ยวซาบาเครื่องติดแล้วเดี๋ยวจะลำบากครับ
โอ้โหจิ้มลำตัวครับดึงจังหวะต่อยดีครับ
โอ้ ซาบายังทำอะไรบัวชมพูไม่ถนัดเลยครับ
ก็ยังคลำทิศคลำทางครับยังไม่เจอ
โอ้โดนดักต่อยอีกโ
ต้องปรับเรดาร์ต้องจูนเรดาร์หน่อยครับ ไม่โดนครับดูครับ
อ้ยเจอแข้งอีกสิครับแบบนี้แข้งอีกทีครับ โอหมัดก็มีครับ โอ้หน้าแดงแล้วครับซาบา โอ้ออกตัวนี่จี๊ดจ๊าดเอียดอาร์ตเลยครับบัวชมพู
เร็วกว่าทุกอย่างครับตอนนี้อาวุธของบัวชมพู
โอ้ อ้าว เริ่มจะมาแล้วหรือเปล่าครับหมัดของซาบา
ร้อนเร็วก็สนุกเลยครับซาบาเชกุย ออกมาผ่อนบ้างครับโอ้โหดึงจังหวะเตะต่อย
โอ้ ไม้คู่ครับบัวชมพู
แหมน่ารักครับเด็กทั้งคู่ครับ
โอ้เตะหลุดครับหลุดทั้งคู่
ขยับมาเตะโอ้โหเจอแข้งขวา ดูเหมือนว่าจะช้าไปหน่อยนะครับซาบาเชกุยครับแต่ก็นี่คือสไตล์ของเธอเลยครับ
ขอเวลาอุ่นเครื่องสักครู่ครับซาบาบอก ให้บัวชมพูนำไปก่อนเลยครับ ต้องระวังนะครับบัวชมพู
ถ้าวิ่งก็400 เมตรนี่100 เมตรแรกนี่สับแหลกแล้วครับบัวชมพู โอ้โหหมัดขวามาครับ ทีมงานก็บอกชิงออกก่อนเลยครับ
แข้ง
โยนเข่าขวา โอ้โหตอนนี้เหมือนว่าคิดได้แต่ยังไม่ทำไม่ค่อยได้ครับซาบาเชกุย
โอ้โห ขณะที่บัวชมพูนี่โอ้ทำอะไรก็ดูดีครับ เตะโดนนี่ครับ หมัดบัวชมพูโดนอ้าวโดนเหมือนกันครับบัวชมพู
เริ่มคลำเป้าได้แล้วครับหมัดของซาบาเชกุย
ยังมีแข้งอยู่ครับ
ดึงหลบได้ครับ หมัดขวาครับโดนอีก
โอ้มีตั้งศอกมาด้วยครับซาบาหาเหมือนเดิมครับบัวชมพูครับตั้งรับแน่นๆอ้าว ชักจะเริ่ม มาทีขึ้นแล้วครับซาบา โอ้แข้งยังดีอยู่ครับบัวชมพู
อาวุธออกเยอะขึ้นแล้วครับซาบาเชกุยครับ รัดวงในตี โอ้ต่างคนต่างตีนี่ครับ
ดูครับนี่ทีเด็ดเลยครับบัวชมพูรัดดีซาบาตุ้ยท้องครับ
ห มัดฮุกซ้ายนะครับตัดลำตัวครับ งัดศอกเข้าไปแทงเข่าซ้ายมาแล้วครับซาบาเชอกุย
อย่านิ่งนะครับบัวชมพู ซาบานี่เป็นมวยเข่าด้วยครับ
เข้ามาเอ้าแข้งซ้ายดี ขยับไปครับซาบา มีศอก โอ้ตอนนี้เตะนี่เริ่มไม่สะเทือนเลยครับ ซาบาเชกุยเริ่มจะเดินเข้าหาแล้วครับจ้วงหมัดขวา ตอนนี้หลังติดเชือกอยู่ครับยังวนออกมาไม่ได้ครับบัวชมพู ซาบานี่เดินตามติดเข้าไป แข้งซ้ายดีครับต้องวนออกมาครับต้องวนออกมาบ้างครับอยู่มุมอับหลุด
โอ้ยโดนเข่าครับโอ้ 3-4 ทีนี้โอ้บัวชมพู เม้มปากเลยครับ
โอ้โหแบบนี้ลำตัวน่าจะมีปัญหาแล้วครับเจอหมัดตุ้ยลำตัวอีกแล้ว
ว่าแล้วครับเริ่มหายใจรดต้นคอแล้วครับซาบา
จะปักศอกยังไม่มีจังหวะครับได้แข้งขวาซาบาเกี่ยวไว้
โอ้มีหมัดมาเสริมตัดลำตัวอีก เอ้าบวกศอกกัน
ก็ตุยลำตัวเป็นหลักแล้วครับ
โอ้ยโดนหมัดซ้ายหน้าหงายบัวชมพู
อยากมายับซ้าย โอ้ต่อยขวาลำตัว
โอ้ แลกกันไม่มีหยุดเลยครับ โอ้ต่อยกันนี่แบบ โอ้ไม่น่าเชื่อเด็ก15-16อะครับ อ่ะแต่หลุดบัวชมพูโดน
โอ้โหไม่ให้มีช่องว่างไม่มีช่องไฟจริงๆครับคู่นี้แลกกันตลอดครับ
โอ้ตั้งศอกเข้าหากันอีก
เว้นกันไม่เกิน5 วินาทีเลยครับต้องมีใครออกอาวุธสักคนหนึ่ง ขยับจะออกยังไม่ออกครับขยับมาใส่ครับมีหมัดซ้าย
เตะหลุดเอาโดนสิครับเอ้าทำไม
ซ้ายหลุด
อยู่นิ่งอะครับบัวชมพู
โอ้ช้าลงไปเยอะเลยครับบัวชมพูครับแต่ยังกัดฟันครับยังแข็งใจครับ
เอาโดนตัดลำตัวอีกแล้ว โอ้ย
ยับซ้าย
โอ้ช้าลงไปครับ
โอ้โหรับแข้งรับหมัดเยอะๆครับมีผลเลยครับบัวชมพูตอนนี้เข่าอีกแล้ว
โอ้ โอ้ ย เอ้าหน้าตาเหยเกครับบัวชมพู โอ้ยโดนเข่า
โอ้ยยังไงครับยังไงครับไหวไม่ไหวครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนเข่าโอ้ยระฆังช่วยครับ
โอ้ต้องบริหารเรี่ยวแรงตัวเองดีๆนะครับบทเรียนมีมาแล้วยกที่แล้วครับยืนรับเยอะๆแล้วมันช็อตไปเอง
โอ้ซัดกันแหลงจริงครับคู่นี้เตะหลุดโดน
เอาหลุด หลังๆเริ่มจะหลุดบ่อยครับประกบวงในครับ ประกบวงในนี่ก็ใช้แรงเยอะนะครับ เข้ามาแข้งซ้าย เกี่ยวไว้ครับ แลกวงในนะครับตอนนี้ซาบาเชกุยเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งตัวเองแล้วครับ
โอ้หันไปมองทีมงานครับบัวชมพูเอายังไงดีครับ
ขยับมาครับ
โอ้
ซาบา
ตีหน้านิ่งๆเข้าหาครับสบา จิ้มลำตัวไปก่อน โอ
โอ้โห้เตะขวาสูง
ย
เตะแบบสะบัดสะบัดนะครับ
ขยับแข้งขวาแลกกับหมัด โอ้แลกกันคนละแข้งครับ จับ แหมเทไม่ลงครับ โอ้กัดฟันบวกครับบัวชมพู โอ้เวลามันยังเหลืออีกเยอะเลยครับ
ฮุกซ้ายลำตัวครับ ก็ยังเคลื่อนไหวพลิ้วอยู่นะครับบัวชมพูครับครึ่งยกแรก ต่อมาดูครึ่งยกหลังครับ
โอ้ยโดนหมัด แข้งก็ดีอยู่ครับบัวชมพูอ่ะ
แต่ว่าไม่กล้าเข้าปะทะแล้วนะครับ <laughs> รอตั้งรับอย่างเดียวครับ
โอ้ซาบาค่อยๆต้อนเข้าไปครับ บังเอาไว้ค่อยๆเก็บอาวุธหลุดโดนบัวชมพู
ก็อย่างที่เรียนไปเลยครับยกแรกนี่เครื่องร้อนช้าทำอะไรรีบทำเลยครับบัวชมพูแล้วปลายๆมันก็อย่างนี้เลยครับ
เอาชักโอ้
โอ ย้
ย
ไต่เข้าเต็มหน้าครับ แข็งใจมาครับทั้งแข้งทั้งหมัด
จิ้มลำตัวอีกครับโอ้นาทีสุดท้ายเนี่ยครับ ใครจะเข้าป้ายครับ
ซาบาวันนี้ก็ละเอียดนะครับไม่บุ่มบามดูครับ เห็นท่าทีเห็นอาการของบัวชมพูไม่ได้รีบร้อนเข้าไปทำครับ
โอ้ย เตะหลุดอีกแล้วครับบัวชมพู
หลุด แข็งใจเตะขวามาครับ
ก็โดนจับแล้วก็หวดคืนอีกครับ โอ้ยแข้งขาดูโอ้ยโดนเตะอีกแล้ว
ดูแล้วยกหน้าจะไม่ค่อยไหวแล้ว ซาบาไม่เร่งครับวันนี้ ละเอียดเหลือเกิน หลุดครับ แข็งใจเตะขวาเข็น
โอ้ ชุดสุดท้ายครับเอาโดนอีกเอาบัวชมพู
โอ้โหอาการไม่ดีครับ
โอ้แล้วก็เป็นสาวฝรั่งเศสครับซาบาเชกุยมีรอยยิ้มมาเล็กๆแหละครับขวาชายไปครับโอ้สู้กันสนุกจริงๆครับซัดกันแหลกเลยครับ ออกอาวุธกันไม่มีหยุดนะครับ